ตัวอย่างดวงที่สี่ ก็ปีนี้นั้นอายุห้าสิบหก ก็เริ่มนับตั้งแต่เดือนเจ็ดหรือ เดือนมิถุนา ก็จะมีเรื่องของปัตตนิ ถ้าตอนนี้นั้นอยู่คนเดียวว่างๆก็จะมีคู่ แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้ว ก็ระวังนั้นจะมีคู่อีก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามันไปตรงกับตัวเขาเองคือ ตนุ แล้วก็ไปชนมหาอุบาท ก็แสดงว่าเขาทำแล้วหาเรื่องอุบาทมาใส่ตัวแล้ว ลักษณะท่าทางนั้นก็เหมือนพ่อเขา ตัวเองนั้นเป็นคนดีเพราะอัตตะก็ตกสี่ฐานสิบเอ็ด แล้วก็เจ็ดฐานสิบสามนั้นก็เป็นคนที่มี เกียรติชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตา แต่ก็อยู่กับว่าเขา ทำอะไรหรือไม่ทำเพราะมันเป็นอุบาท ลักษณะท่าทาง ดูน่านับถือรู้จักภายนอกเพราะว่าเป็นสุภะ แต่ถ้าหากมีใครมาพูดบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้น ก็จะไม่เชื่อแต่ มันก็จะเป็นไปได้เพราะตัวเขาไปชนอุบาท ปีนี้ฐานบวกสิบสี่แต่ก็ชนเสีย มันก็จะมีเรื่องราววุ่นวาย มันหนักเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง หรือญาติผู้ใหญ่นั้นก็จะเจ็บป่วย ถ้าไม่มีก็ให้ระวังตัวเอง พวกเข่ากระดูกข้อเท้าหัวเข่า และต่อมลูกหมากระบบขับถ่าย ถ้าตัวเขาไม่เป็นญาติผู้ใหญ่ก็จะเป็นแทน ตามดวงบอกว่านั้นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเพราะเจ็ดนั้นเป็นสุภะ โดยไปตั้งแต่เดือนมีนาถึงเมษาที่ผ่านมา หรือไม่ก็ไปประมาณยี่สิบมิถุนาถึง ยี่สิบกรกฎาคม ที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงนั้นไปตกนาวัง และก็ยังมีเกณฑ์ ไปอีก ขณะนี้ก็กำลังคิดจะเลิกกับคู่และถ้าเลิกก็จะไม่เกินเมษาปีหน้า ถ้าเกินเมษาก็คือยังไม่เลิก เพราะสุภาพคือการเลิกและมันไม่ดี ถ้าไม่เลิกกับคู่ก็ระวังผู้ใหญ่จะเล่นงาน ลักษณะคู่ครองดาวศุกร์นั้น เป็นคนเจ้าเนื้อทมอบอวบท้วมๆถ้าคิดจะเลิกเดือนตุลาและพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ดนี้ก็ไม่เกินยี่สิบเมษา คือมีสองช่วงช่วงแรกสิบสองตุลาถึงสิบสองธันวา ช่วงหลังก็ไม่เกินสงกรานต์คิดว่าปีนี้น่าจะเลิกกัน หกจับคู่กับเจ็ดปัตนิเป็นมรณะก็หมายถึงเมียเล่นงานหรือบิดาเข้ามาเกี่ยว เสียชื่อเสียงวงตระกูลหรือไม่ ก็ไปพลาดพลั้งถูกเพศตรงข้ามบีบมา ว่าเขาต้องรับนะ สังเกตดวงนี้ถ้าดวงดียังไงฐานบวกดีแต่ก็มีปัญหาตลอด จริงๆแล้วถ้าไม่ชนอุบาทปีนี้ก็ได้เลื่อนขั้นตำแหน่งไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามสามปีนับจากนี้ไปเขาก็จะได้รับ การเลื่อนขั้นตำแหน่งแน่ๆแต่ก่อนเกษียณสองปีต้องได้ แต่ช่วงอายุห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นั้นไม่ดีเพราะฐานมันสิบสองกับแปด เรื่องของการงานนั้นก็จะสำเร็จเหมือนกันแต่มันเหนื่อยเพราะว่าฐานสิบสี่ แล้วก็มันชนเสีย ทำได้ถึงอายุห้าสิบเก้าแต่หกสิบกับหกสิบเอ็ดแล้วอย่าไปทำ ทายวันจรนั้นวันอังคารเจ็ดจับคู่กับ ห้า วันนี้เป็นเจ้ามือเลี้ยงผู้ใหญ่กินของกระดูกของหมักหมักเหล้า เพราะเป็นปีดาวเสาร์ ส่วนห้าก็เป็นพวกของหวานผัดเปรี้ยวหวาน หกเป็นของสำเร็จรูปของมันข้าวราดแกง ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นไม่ดี ปีนี้ไม่ถึงกับผ่าเพราะฐานสิบสี่ดี จะผ่าก็ต่ออายุห้าสิบสาม สามยันสิบสอง ให้ระวังตอนอายุหกสิบกับหกสิบเอ็ดปี โดยเฉพาะหกสิบเอ็ดห้ามผ่าเพราะสามย้ำสี่ชนตัวเอง ฐานแปดผ่าแล้วเป็นเรื่องเลย คนที่พฤหัสเสียนั้นมักจะเป็นโรคหัวใจโรคลม ตายสบายไม่ต้องรักษา ถ้าไปอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ตาย เวลาตายก็ไม่ ไม่ป่วยตายก็ตายเฉยๆโดยไม่รักษาไม่ถึงมือหมอ เจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนใจร้อนเพราะมีสามฐานแปด พยายะปากเสาไม่ค่อยพูดแต่ถ้าพูดก็ทิ่มแทงแบบขวานผ่าซาก ถ้าวันพุธก็จะไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องงานผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง เรื่องของเงินหรือไม่ก็เป็นเรื่องบ้าน แต่ไปแล้วก็ไม่สบายใจเพราะเป็นฐานแปด วันที่ดีสำหรับเจ้าชะตา ถ้าจะไปติดต่อเรื่องเงินก็ควรเป็นวันจันทร์ กับวัน พฤหัส แต่ จะไปติดต่อเรื่องงานก็วันพุธดีก็จะเหนื่อยหน่อย หากผู้ใหญ่ก็ให้ไปวันอังคาร กับวันศุกร์ แต่ต้องไปหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย ก็จบตัวอย่างดวงที่สี่ไปแล้ว